เครื่องปรับอากาศแบบพกพาขนาดเล็ก ทำความเย็นได้อย่างรวดเร็วปลอดภัยประหยัดพลังงาน ตอนนี้ทุกคนกำลังใช้เครื่องปรับอากาศพกพาขนาดเล็กนี้ มีฟังก์ชันทั้งการทำความเย็นในฤดูร้อน การทำความร้อนในฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาใช้ไฟฟ้าเพียง หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ แปด ชั่วโมง สามารถเปลี่ยนแปลงที่ใช้ได้ถึง ห้าสิบ ตารางเมตร และสามารถปรับได้ตามต้องการ มีการออกแบบด้วยเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ มีประสิทธิภาพในการทำความเย็นอย่างรวดเร็ว และประหยัดพลังงาน มีการพัดลมในเวลา สาม วินาที และสามารถใช้งานในช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาวได้ การออกแบบระบบควบคุมระยะไกลเพื่อปลดปล่อยมือ มีระบบรีโมทเพื่อให้สามารถควบคุมได้ทุกที่มีหน้าจอสัมผัสที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ ใช้ได้ทันทีและสามารถติดตั้งได้ทุกที่ ใช้ได้ตลอดทั้งปีและประหยัดไฟฟ้าถึง สิบ เท่าของเครื่องปรับอากาศ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆตามที่ต้องการ ไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์กลางแจ้งเพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลย